วิธีการรับ Wallet ฟรีประจำวันนะคะ พอเรากดที่ลิงก์เสร็จช่องข้างบนตรงนี้ให้ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรา ใส่ทุกอย่างให้มันครบ เสร็จแล้วกดที่ตกลงด้านล่างนี้ พอเรากดที่ตกลงเสร็จระบบจะให้เราเลือกซองหนึ่งอัน เราก็กดเลือกซองเข้าไป พอเราเลือกซองเสร็จเขาจะบอกนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท แต่ถ้าใครที่มาช้ามาไม่ทัน พอกดที่ลิงก์เสร็จเขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว นั่นเท่ากับว่าซองนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะ ยังไงเดี๋ยวเรามาสนุกกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แจกทุกวัน จะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับคนดู คนดูเยอะแจกเยอะ คนดูน้อยแจกน้อย อืม ถามว่าทำไมต้องแจกตามคนดู คืออย่างที่พูดตลอดนะคะว่ารายได้ของเราก็ได้จากการดูคลิป ได้จากเว็บจากแอปที่เอามาลง มีค่าคอม มีคนดูก็มีเงินเอามาแจก ถ้าไม่มีค่าคอม ไม่มีคนดู มันก็ถามว่าแจกได้ไหม มันก็แจกได้ แต่มันอาจจะแจกได้ไม่ตลอด ซึ่งการแจกตอนนี้มันก็ขึ้นไปที่ อี พี ห้าร้อย กว่า ห้าร้อยเก้าสิบ กว่าแล้ว จะเป็น หกร้อย แล้ว ก็ ก็ยังคงแจกเรื่อยๆ แจกตลอดไป แล้วก็ฝากกดติดตามไว้นะคะ ส่วนคนที่ยังไม่เคยได้ก็เอาใจช่วย อันนี้เอาใจช่วยจริงๆ เพราะว่าอยากให้ได้กันทุกคนค่ะ แต่ว่าจำนวนเงินมันมีจำกัดเนาะ ก็สลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป ได้ก็ดี ไม่ได้ก็รอในวันถัดไปแล้วกันนะ ส่วนการแจกของเรา วันนี้การแจกก็ยังคงเป็นการแจกแบบปักหมุดเหมือนเดิมนะคะ ส่วนเวลา เวลาที่จะสามารถรับอั่งเปาในวันนี้ได้ก็คือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่นาที ใครดูจบแล้วมารอที่คอมเมนต์ได้เลย ใครชอบกิจกรรมแบบนี้กดติดตามไว้นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้มาแจก Wallet ฟรีก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ